รวมพลคนออกกำลังกาย ห้ามสูบบุหรี่ ใกล้จุดรวมพลครับ ห้ามนำสัตว์เลี้ยงทุกชนิดเข้ามาในบริเวณสวนสาธารณะ ห้ามจับสัตว์น้ำทุกชนิด ห้าม ห้ามจับสัตว์น้ำทุกชนิด โอ้โห ถ้าใช้แหได้หรือเปล่าไม่รู้ นะครับห้ามจับสัตว์น้ำ ห้ามจับด้วยเบ็ด แต่ถ้าเราใช้แหจะได้หรือเปล่า ผมเป็นคนเมืองเลยปะ ห้ามจับสัตว์น้ำทุกชนิด อืม อะไรวะ แสดงวิดีโอสด ห้ามนำสัตว์เลี้ยง ทุกชนิดเข้ามาในบริเวณ สวนสาธารณะ มันจะไปวะ ดูหนึ่ง ไปเดินเล่นกันดีกว่า น้ำไม่เขียวแห้งเหรอวะ เขียวปีเลย รีบไปเข้าร่มดีกว่า เฮ้ย ฝนลงเม็ดแล้วนี่หว่า รีบสปีดแล้ว ตกแล้วฝนตกแล้วฝนตกแล้ว ป้ายห้ามใช้เบ็ดจับสัตว์น้ำ แต่ว่าถ้าเป็นแหเนี่ยน่าจะได้อยู่ แหกับมอง โอ้บรรยากาศสถานที่ออกกำลังกาย ห้ามใช้เบ็ด แปลกว่ะ นี่คือบ่เห็นคนมาออกกำลังกายเนาะ สี่โมงครึ่ง กำลังสี่โมงครึ่งบ่ นี่ครับวิวสวยๆ นิดนึง อันนี้ก็วิวสวยนิดนึง